สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้น้องนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ น้องถุงทองวันนี้นะคะ กินข้าวเสร็จก็พาเขาขึ้นมา เปิดหูเปิดตาบนดาดฟ้านะคะเขาร้องอะค่ะเรียกร้อง เขาอยากขึ้นมาชมวิวเปิดหูเปิดตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องเฝ้าเขานะคะ เพราะว่าถ้าไม่เฝ้าเดี๋ยวเขาวิ่งอะค่ะ กว่าเขาจะกลับมาก็เป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแถวนี้ มันจะมีแมว หลังบ้านอีกตั้งหลายตัวค่ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ทำจมูกฟุดฟิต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  <laughs> ก็น้องก็ เดือนนี้นะคะก็ครบ3 ขวบเต็มแล้วนะคะ น้องถุงทองค่ะแม่เขาเป็นแมวจรนะคะ เป็นแม่เขาจะเป็นลายสลิดนะคะ ได้อะไรลูก ตอนนี้แม่เขาก็ คือแม่เขาอะค่ะ เขาคาบน้องมาอยู่บนดาดฟ้าที่บ้านเนี้ยค่ะ ไม่ถึงเดือนเลยค่ะ ก็ให้ข้าวให้น้ำ สุดท้ายก็ มาอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ค่ะ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ให้กำลังใจน้องนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย <laughs> นอนละนอนละ <laughs> ชมวิวนอนละ ดูดิ ความน่ารักของเขา โอ้โอเคบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย FC ก่อนเร็ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ